สวัสดีครับ โอ้ยมื้อนี้พอดีจ่าดามไปดำนามาพักเที่ยงได้ปูครับว่าสิตำกับปูใส่อันมะขามหน่อยแบบสดๆเลยครับนี่แต่ว่าขั้นต้นวิธีเฮ็ดก็คือตำมะพริกกับกระเทียมไว้แล้วครับ เหลือมาก็เด็ดมะขามใส่เลยครับ เด็ดมะขามเลย มะขามหน่อยใส่ จะแซ่บเมื่อยแห้งดำหน้ามือแรก อืม ตัวนี้กับปูใส่ครับนี่ ปูจะสดเลยนี่ ตัวใหญ่นี่เด็ดใส่นี่ ตัวน้อยกินเป็นตัวเลยตัวน้อยอืมอืม เด็ดใส่เลยครับนี่ ตำกับปู ยังไตอยู่คน เป็นก่อยไตไว้เนี่ยเนาะกับแก้ม อ่ะ ตัวน้อยเอาไว้แก้มตัวน้อยมาแล้วก็ตำไปเลยครับนี่ เอาใส่บักขาม อืมจะเสียบเหรอ มีพยาธิบ่ล่ะ ตัวอย่างมือแรกค่อยไปทายพยาธิ แล้วก็ปรุงเลยครับอันนี้ นี่ โดดออกไป ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย นี่น้ำปลา อยากอย่างตำมะขามซื้อ ปลาแดก ข้นครับบัดนี้ อืม อืม ผู้ทอดนี่ดีว่ะไม่ตรงกุ้งเรียบร้อยครับ ตำกับปูหน่อย ซีมึงได้บัดนี้เด้อครับเด้อ อืม แซ่บแซ่บแซ่บครับ อืม ตำกับปูเห็น